อุ้ย
เคอาร์กลัวทุกคน
หายใจอย่างแรงครับ
อ่ะให้ให้เร็ว พี่ช้างรอกินอยู่ อ่ะพ่อให้แล้ว เคอาร์กลัวนะคะทุกคน <laughs> อ้าวนี่มาขอกินอีกแล้ว มาเต็มเลยเนี่ย พี่ช้างมาขออาหาร เคอาร์กินนะ แต่ เคอาร์ไม่กล้าให้นะทุกคน เคอาร์ให้แม่ขออันนึง
โยนไปก็ได้
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาเจอกับแม่กวางพ่อโอ๊ตและน้อง เค อาร์ อีกแล้วนะคะสำหรับ อี พี นี้นะคะ แม่กวางพ่อโอ๊ตและน้อง เค อาร์ นะคะ พาทุกคนมาอยู่ที่
อยุธยาครับพระนครศรีอยุธยาวันนี้อุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยานะครับ
อ่า พระนครศรีอยุธยานะคะ
ถือดีๆเดี๋ยว
เดี๋ยว อี พี นี้นะคะ แม่กวางพ่อโอ๊ตและน้อง เค อาร์ นะคะ จะพาทุกคนไหว้พระนะคะ รอบๆเมืองศรีอยุธยานะคะ
อันนี้วัด อันนี้วัดอันนี้เรามาถึงวัดแรกนะครับวัดอ่า โลกะเจสุธานะครับหรือวัดพระนอนนะครับ
อ่า วัดพระนอนนะคะ
ชื่อก็เรียกไม่ค่อยถูกครับ
ฝากพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะคะ ลุงป้าน้าอาทุกคนนะคะ กดติดตามกดกระดิ่งนะคะ กดไลค์กดแชร์ในช่อง YouTube ของน้อง เค อาร์ ไว้ด้วยนะคะ พ่อกับแม่และน้อง เค อาร์ นะคะ จะพาทุกคนนะคะ เที่ยวสถานที่ต่างๆนะคะ กินเที่ยวสถานที่ต่างๆ พาทำกิจกรรมต่างๆนะคะ
เนี่ยครับพระนอน
ในรอบๆไม่ไกลกรุงเทพมากนะคะอ่า ก็เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวพ่อโอ๊ตนะคะ จะขอพรพระนอนนะคะอ่า
อ้าวพ่อโอ้เขามีพระนอนอยู่
อ่ามา
พระพุทธรูปปางไสยาสน์นะคะอันนี้สวยงามมากนะคะ อันนี้เป็นโบราณสถานนะ
พ่อแต่ผมอยาก
เอาจะเอาแผ่นทองออกก่อน
พี่บินให้วางอันนี้ใช่ไหม
อ่าไปไปเดิน อ่านี่วางตรงนี้สาธุ
สาธุ
ให้แคร์เรียนเก่งครับ
ไม่ใช่เก่งครับ
ครับ อืม
พ่ออันนี้คือวัด
อ่าเงินไหลกองทองไหลมาเอาไปแปะแปะทองไหนแปะนี้นี้
พ่อโหดพ่อดูดิตัวทองเต็มเลย
อืม อ่า จับมือเอา
อืม เต็มเต็มเฉย
อ่ะ อ่ะแปะมาพ่อจะจับมือแปะ อืมหัวใจพระพุทธเจ้าสาธุ
สาธุ
สาธุด้วย
สาธุ
สาธุ
สาธุเอาไปเลยนอน
อันนี้นะคะเป็นด้านหลังนะคะ หลังอยู่ด้านหลังพระนอนนะคะ ก็จะมีเจดีย์ต่างๆอยู่ตรงนี้นะคะ เนี่ย เป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะแม่ก็เรียกไม่ถูกนะเจดีย์เก่าเหรอสถาน
อันนี้เป็นเหมือนอุโบสถเก่านะครับมีเนี่ยถ้า
อ่า
อ่าถ้ามีอันนี้เขาก็เรียกอะไรนะพ่อก็เรียกไม่ถูกอันนี้คือสามารถอุปสมบทพระได้เขาเขาเรียกอะไรพ่อก็จำไม่ได้เหมือนกันนะ
อ่า นี่นะคะคือด้านหลังของพระนอนนะคะนี่พระนอนจะอยู่ด้านหน้าแบบนี้นะคะแล้วก็เราเดินอ้อมมาด้านหลังแบบนี้นะคะ
อันนี้ก็ อันนี้ก็เป็นวัดวัดหนึ่งนะครับในในในอดีตการนะครับที่ว่า อ่าพระมหากษัตริย์ประทับอยู่นะครับแล้วตอนนี้ ก็เป็นโบราณสถานไปแล้วครับ
อืมโอเคค่ะ
ทุกคน
อ่านี่นะคะทุกคนอันนี้เป็นสถานที่ที่สองนะที่เราพาแวะนะคะเมื่อกี้ออกจากวัดพระนอนมานิดเดียวเองนะคะพอเลี้ยวมาก็จะมาเจอกับตรงนี้เลยค่ะ ตลาดน้ำและศูนย์จำหน่ายผลิตภัณฑ์พื้นบ้านนะคะอยุธยานะ
ปางช้าง
นั่นก็คือช้าง
นี่ปางช้างแบบนี้เลยนะคะทุกคนเห็นไหมอ่ะเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในกันนะคะ ดูนะนี่เขามีให้นั่งช้างด้วยนะทุกคน
ไปเดิน
อันนี้มามาจากวัดพระนอนเมื่อกี้หน่อยเดียวเองนะคะนิดเดียวเองเลี้ยวมาเจอเลย นี่นะคะ พี่ช้าง
จ้ายังลูกจ้าสวยๆเร็วจ้าก่อน
พี่ช้างแค่จับหน่อยแค่จับหน่อย แค่จับพี่ช้างไม่กล้าแค่กลัวเหรอ แค่กลัวเหรอครับเอ้าแค่กลัวเฉยเลยทุกคนนี่
ว่าไปช้างค่ะ
ยิ้ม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 ก่อนเร็วยิ้มสวยๆลูกยิ้ม
นี่
งอนเขาเขาบอกเขางอนพี่ช้าง
มีนั่งช้างด้วยนะคะแบบนี้นี่พี่ช้างเยอะมากเลยนะทุกคนด้านในอ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูกัน ต้องเข้าพี่คะเข้าด้านไหนอ๋อเดี๋ยวเราเดินเข้าด้านนี้นะคะทุกคน นี่กดติดตามไว้เลยทุกคนเดี๋ยวแม่จะพาไปสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆนะคะไม่ไกลจากกรุงเทพนะแม่เน้นไม่ไกลจากกรุงเทพมากนะคะ นี่พี่ช้างเต็มเลยตัวใหญ่มาก เยอะแยะไปหมดเลยทุกคนดู อ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปด้านในกันนะคะ อุ้ยอุ้ยคนเดินมานี่แล้ว อ่านี่เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราซื้ออาหารให้น้องช้างก่อนนะคะทุกคนให้พี่ช้างนะ ห้าสิบบาทนะคะตะกร้าละห้าสิบบาทอ่าเดี๋ยวเอาตะกร้าหนึ่งค่ะ เอาตะกร้านี้อ่ะ อ่า เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในนะเดี๋ยวรอพ่อก่อน อ่าไปกันเลย
พี่ช้างพี่ช้างรออยู่
นี่พี่ช้างรออยู่ว่าวันนี้มีเด็กๆมาทัศนศึกษาด้วยนะคะทุกคน ดูสิพี่ช้างตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลย
นู่นนู่น
อู้นี่นี่ดู
ดูเขานั่ง
แสดงว่ามัน
นี่ดูพี่ช้างนั่งโชว์เป็นไง นี่นะคะพี่ช้างนั่งโชว์แบบนี้เลย นี่แต่ว่าแม่ว่าเคอากลัวนะทุกคน เคอากลัวแน่นอนนะคะ นี่นั่งลงไปนั่งได้ด้วยนะทุกคน เคอาร์นั่งไหมครับ เคอาร์นั่งไหม เคอาร์นั่งไหมครับ
นั่งตรงไหน
นั่งไหม
นั่งนั่งที่ไหน
เนี่ยนั่งพี่ช้างเนี่ยไหมพี่ช้างกอดแบบนี้เอาเปล่า พี่ช้างกอดด้วย นี่ทุกคนหูยอันนี้พี่ช้างใหญ่มากนะคะ เคอาร์กลัวนะทุกคน เคอาร์กลัว
นี่ให้อาหารช้าง
นี่ เยอะนะคะหลายเชือกมากเลยแต่ว่ามีแต่ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะทุกคนดู อ่าเดี๋ยวให้น้องเคอาร์ให้อาหารพี่ช้างนะคะ เคอาร์ให้ใกล้ๆสิครับ
เดินเข้าไป ผมไม่กัด
กลัวนะทุกคนเคอาร์กลัว เคอาร์กลัวทำไมลูก
เดินเข้าไปอีกเร็วๆน้องหิวแล้ว
นี่มาแล้วมาแล้วพี่ช้างมาแล้วนี่พี่ช้างมาขอกินแล้วเคอาร์
อุ้ย
เคอาร์กลัวทุกคน
หายใจอย่างแรงครับ
อ่ะให้ให้เร็วพี่ช้างรอกินอยู่ อ่ะพ่อให้แล้ว เคอาร์กลัวนะคะทุกคน <laughs> อ้าวนี่มาขอกินอีกแล้ว มาเต็มเลยเนี่ย พี่ช้างมาขออาหารเคอาร์กินนะแต่เคอาร์ไม่กล้าให้นะทุกคน เคอาร์ให้แม่ขออันนึง
โยนไปก็ได้อ่ะ
อ่าแม่ให้
ให้ตัวนู้นดิ
อืม
อ่ะตัวนู้นอ่ะให้ตัวนู้น
โอเคอาให้ดิ มาแม่ขอมั่ง เออ
เอาไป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 ให้ตัวนู้นบ้าง
เออ
เดี๋ยวเอาไปให้ตัวนู้นบ้าง
เคอาร์กลัวค่ะ อ่ะเดี๋ยวเราจะพาไปที่ต่อไปนะคะเพราะว่าดูแล้วน้องเคอาร์ไม่กล้าให้อาหารแน่เลยแม่อยากให้เคอาร์ถ่ายรูปกับพี่ช้างนี่นะแต่เคอาร์ไม่กล้านั่งนะคะ เนี่ยเคอาร์แล้วพี่เขาขอเนี่ยพี่ช้างขออ่ะมาแม่จ๋าจับมือก็ได้ อ่ะมาสิอ่ะดูดูเคอาร์ทุกคนเคอาร์กลัวอะไรขนาดนี้เดี๋ยวโดนพี่ช้างเหยียบป้าโดนพี่ช้างเหยียบ
อ่ะโยนให้พี่ช้าง
เคอาร์จะโดนพี่ช้างเหยียบ
โยนให้พี่ช้าง
เคอาร์กลัวทุกคน อ่ะเดี๋ยวเราให้อาหารปลากันต่อนะคะอันนี้น้องเคอาร์ไปได้ที่เหวี่ยงวิ่งวิ่งมาสิบบาทนะ อ่าเดี๋ยวให้อาหารปลากันต่อนะ
โอ้โหปลาตะเพียนเยอะมากเลย
นี่ค่ะ นี่ปลาตะเพียนเต็มเลยทุกคน
มา
เคอาร์ลงดีๆนะครับไม่มีอะไรกั้นเลยพ่อจับดีๆนะ
เอาของเล่นมาฝากพ่อไว้ก่อน
พ่อจับดีๆนะเคอาร์ถกขึ้นมาอีกนะครับเดี๋ยวลื่นนะเดี๋ยวลื่นเหมือนที่ไปตรงเจ้าพระยาอู้นี่
แม่เปิดถุงไว้หน่อย
ให้มันเทน้อย
อันนี้ปลาตะเพียนนะทุกคนปลาตะเพียนจะส่วนมากจะเป็นปลาตะเพียนนะคะ
อย่าเทใส่มือ เออโยนให้มัน โอ้โหปลาตะเพียนนะครับปลาตะเพียน
โอ้โห ปลาเต็มเล
ปลาตะเพียนกับปลาจีนนะ
ย ปลาตะเพียนเต็มเลยนะคะที่นี่ ที่นี้บรรยากาศร่มรื่นมากเลยนะคะทุกคน นี่นะ แล้วก็ตรงนู้นเดี๋ยวจะมีบ่อบัวด้วยนะคะสำหรับตรงนู้นนะ
ตรงนี้ปกติจะเป็นตลาดน้ำนะแต่พอดีช่วงนี้เขาเพิ่งเปิดปรับปรุงใหม่ครับ
อ่า ธรรมดาทุกที่จะเป็นตลาดน้ำนะคะ อันนี้ ไม่ทราบว่าน่าจะจากโควิดหรือเปล่านะคะ ก็เลยตลาดน้ำปิดไปนะคะ ตอนนี้ก็จะมีเป็นโชว์ช้าง มีพี่ช้างให้ถ่ายรูป แล้วก็มีให้อาหารปลาแบบนี้นะคะ
ตะเพียนหางแดงก็มีนะนี่นะเฮ้ดู
เต็มเลยทุกคน เต็มเลยค่ะ อ่า หมดแล้วอ่ะ ตอนนี้นะคะ เรามาอยู่ตรงวงเวียนเจดีย์นะคะ ทุกคน เดี๋ยวพ่อจะพาไปวัดใหญ่ใช่ไหมคะ
วัดใหญ่ชัยมงคล
วัดใหญ่ชัยมงคลนะคะ ตอนนี้เราอยู่ตรงวงเวียนเจดีย์นะคะ ไปต่อกันเลย ถึงแล้วค่ะ วัดใหญ่ชัยมงคลนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราจะหาที่จอดรถก่อนนะ นี่ วัดใหญ่ชัยมงคลนะคะ พระนครศรีอยุธยา
นี่เลยครับมีรถเดอะฟ็อกเพียบเลยครับ
นี่ มีรถคันเล็กๆให้เรานั่งเต็มเลยนะคะ อ่า เดี๋ยวหาที่จอดรถก่อนนะ
ถ้าทุกคนมีรถ
อ่า นี้เดี๋ยวเราจะเข้าไปในวัดใหญ่ชัยมงคลกันนะคะ ทุกคน ด้านหน้าลานจอดรถเขาก็จะมีร้านค้าร้านขายแบบนี้นะคะ จะมีของขวัญของฝากแบบนี้นะคะ เสื้อผ้ากระเป๋านะ
เดี๋ยวค่อยมาซื้อ
อ่ะไป
เดี๋ยวค่อยมาซื้อ
อ่า เดี๋ยวเราจะเข้าด้านในกันแล้วนะคะ
ค่อยมาซื้อ
เพราะในงานที่ผมแบบ
นี่นะเขาก็จะมีของฝากแบบนี้นะคะ ขายอยู่หน้าลานจอดรถนะคะ อ่า เดี๋ยวเราเข้าไปด้านในกันเลย วัดใหญ่ชัยมงคลนะคะ นครศรีอยุธยา
เข้าชมฟรีนะครับ
อ่า
สำหรับคนไทยนะครับแต่ต่างชาติยี่สิบบาทครับ
เข้าชมฟรีนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายนะ
อ่าเดินทางซ้ายกันก่อนเลย
นี่ เข้ามาเราก็จะเจอกับเจดีย์ใหญ่แบบนี้เลยนะคะ ตั้งอยู่ อ่า เดี๋ยวพ่อพาเดินวนด้านซ้ายก่อนนะคะ
พ่อเนี่ยเราจะเจอมาแล้ว นอนแดงใช่ไหม
นี่นะเขาก็จะเป็นโบราณสถานแบบนี้นะคะ
ถ้าทุกคนอันนี้คือ
อันนี้ก็จะมีพระนอนอีกแล้วนะคะ ทุกคน
พระนอน
อ๋อ นี่เขาก็จะไหว้
เรากลับไหว้
ไหว้พระขอพรกันนะคะ
มาเร็วมาออกมาทางนี้เดี๋ยวเดินวนตรงนี้
ตรงนี้แต่เมื่อกี้เราไหว้ไปแล้วนะคะ
ป้า
เราขอพรไปแล้วนะคะ อ่า ไปต่อเลย
เดินชม เอ้มาเลย นี่ก็เป็นวิหารไงวิหารเก่า
นี่นะคะ พ่อบอกว่าตรงนี้เป็นวิหารเก่านะคะ
แต่ได้ ทรุดโทรมไปแล้วก็เหลือไว้เพียงแค่นี้ครับ
ดูแบบว่าโบราณ โบราณโบราณแบบสวยนะคะ ดูมีศิลปะ แต่อันนี้แม่ว่าเขาไม่น่าจะได้สร้างขึ้นมา น่าจะเป็นของเก่าที่มีอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ ทรุดโทรมพังลงไปนะ ร้อนไหมครับ เคอาร์
ร้อนแน่
ร้อน
เพราะว่าผมอยากกินไอติมเย็นๆ
อยากกินไอติมเย็นๆ เดี๋ยวออกไปเดี๋ยวแม่จ๋าพากินนะ ไปอ่ะไปต่อเดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนเจดีย์สูงนั่นนะคะ เห็นไหมทุกคน
อ่าถ้างั้นเราเข้าทางนี้เลย
อ่ะไปเดี๋ยวเราไปขึ้นเจดีย์กันนะคะ
เจดี เจดีทุกคน
นี่ครับพุทธรูปข้างใน
นี่นะคะเจดีย์เก่านะทุกคนนี่นะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปบนเจดีย์ใหญ่กันนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปบนเจดีย์ใหญ่กันนะ
เนี่ยทุกคนเป็นเย็น
Nos
แล้วทุกคนอันนี้คือเจดีที่เก่าสุดเลยทุกคน่
นี พอเข้ามานะคะ เราจะมาเจอพระใหญ่แบบนี้นะคะ นี่นะคะ เราก็จะมีพระพุทธรูปนะคะ ล้อมรอบเลยนะคะ เนี่ย อ่ะเดี๋ยวแม่พาดูก่อนนะคะ นี่นะเข้ามาก่อนที่เราจะขึ้นไปบนเจดีย์ก็จะมีพระพุทธรูปนะคะ วะเนี่ยตั้งพระพุทธรูปล้อมรอบเจดีย์เลยนะคะ ทุกคน แบบนี้นะคะ พระพุทธรูปองค์ใหญ่ ๆ แบบนี้ด้วยอ่ะ เดี๋ยวเราจะไปเข้าไปในเจดีย์กันนะคะไป
แต่ว่ามันจะเป็นออโตมัติทำให้ดู
เฮ้ยไม่มีหรอกออฟมัธรรมเนี่ยพระพุทธรูปเห็นป่ะเขามีแต่ละปางเห็นไหม
อ่า นี่เราจะขึ้นไปด้านบนข้างในเจดีย์กันแล้วนะคะ ทุกคน น้องเคอาก็เดินนำหน้าแม่ไปก่อนแล้วนะ บันไดสูงเลยนะคะ เนี่ย หลายขั้นอยู่นะ นี่นะคะ
เคเคเค
มองจากด้านล่างลงไปนะคะ
เคอย่าพึ่งลูก เคอย่าพึ่งเดี๋ยว
เคอาร์รอก่อนครับ เคอาร์นำหน้าไปแล้ว
โอ้ทุกคนดูเนี่ยมีบันไดอีก
บันไดสูงนะคะทุกคน
ตรงนี้ก็มีบันได
มีหลายชั้นมีหลายชั้นอันนี้แยกไปโอ้ปวดขา
โอ้เหนื่อยเหมือนกันนะคะทุกคนเดินขึ้นมา ว้าว นี่เราเข้ามาด้านในแล้ว เข้ามาด้านในนะคะ ก็จะมีเจอกับพระพุทธรูปปางต่างๆอย่างนี้นะคะ
ที่ฝั่งลูกนิมิต
นี่นะ ก็จะเป็นพระพุทธรูปล้อมรอบแบบนี้เช่นกันนะคะ แล้วก็ นี่ อันนี้คือที่ฝังลูกนิมิตนะคะดู
ระวังโทรศัพท์ตกนะ
อืม เขาจะล้อมไว้แบบนี้เลยนะคะทุกคน เดี๋ยวแม่จะขอพรก่อนนะ อันนี้เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปรอบด้านนอกเจดีย์นะคะ อ่า ขึ้นมาก็จะเจอกับเนี่ยนะคะ อยู่ด้านนอกรอบเจดีย์แบบนี้นะคะ มาน้องเคอา
อากาศร้อนนะครับ แต่ร้อนไม่มากนะครับ วันนี้
แดดร้อนแต่มีลมนะคะ
ลม มีลมนะ
นี่วิวด้านล่าง ขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้ไม่เอาเดี๋ยวตก
ให้ดูเห็นปะเจดีย์เพียบเลยเห็นไหม
เห็นเจดีย์เชี่ย
แดดร้อนแต่ว่าลมลมลมเย็นอยู่นะคะ นี่ อันนี้คือด้านล่างนะคะ
วัดวัดใหญ่ชัยมงคลเป็น อ่าเป็นวัดที่สำคัญอีกวัดหนึ่งในพระนครศรีอยุธยานะครับ เป็น ประวัติศาสตร์โบราณคดี แห่งแรกครับ
ไปไม่รู้ว่าข้อมูลที่พูดไปถูกหรือผิดนะทุกคน ถ้าผิดก็ขออภัยด้วยนะคะอันนี้เราเดินรอบเลยนะ นี่
มาตรงเจดีย์อีกแล้ว
เจดีย์ใหญ่มากทุกคนดูสูงมากนะคะ
อันนี้ทางขึ้นนะ ไม่รู้ใครจะขึ้น
อันนี้คือรอบนอกนะคะนี่
พ่อพ่อก็ไม่กล้า
อันนี้รอบนอกด้านหลังนะคะ สวยมาก อ่าทุกคนก็เมื่อกี้เราได้ออกจากวัดใหญ่ชัยมงคลนะคะ ออกมาไม่ไกลกันนะคะ นิดเดียวนะ ก็จะมาเจอกับวัดพนัญเชิงนะคะ วรวิหารนะคะ
พระอารามหลวงชั้นโทนะครับ
อ่าพระอารามหลวงชั้นโทนะคะ นครศรีอยุธยานะ นี่อีกหนึ่งวัดนะคะ เขาจะมีรถเนี่ยค่ะ ทุกคนเห็นไหมรถคันเล็กๆให้เราเหมาเที่ยวรอบเมืองอยุธยาด้วยนะอ่ะเดี๋ยวเราหาที่จอดรถก่อนนะคะ ตอนนี้นะคะเราได้ลงมาอยู่ที่วัดพนัญเชิงแล้วนะคะเอ่อหลวงพ่อโตนะคะที่นี่ เดี๋ยวพ่อจะพาเราเข้าไปดูด้านในกันนะคะไป้าย
ถ้าทุกคนแต่เราก่อนเข้าไปเดี๋ยวน้องเกียร์ขอไปเอ่อลอย
อ่าโอเคน้องเคอาร์อยากลอยลอยอะไรครับ
เทียนก่อน ลอยเทียนนี่เอง
อ๋อลอยเทียนดอกบัวอย่างนี้เหรออ่าป้ายอ่าเดี๋ยวไปซื้อไปหยอดตู้กันก่อนครับ
ใช่
ไปทำบุญหยอดตู้ก่อน นี่นะคะเราลงมานะคะ ที่จอดรถอยู่ตรงนี้นะทุกคน จอดรถลงมาก็จะเจอกับน้ำตกสวยๆแบบนี้เลยนะคะแล้วก็นี่นะ ลอยเทียนนะคะลอยเทียน ประจำวันเกิดนะคะ แบบนี้ อ่า น้องเคเอาสีอะไรครับ
นี่นี่นี่วันพฤหัสนี่
อ่าพฤหัสสีส้มพ่อก็พฤหัสสีส้มนะคะ
นะ เดินมา
อ่า
อ่าหยอดตู้
หยอดตู้ครับ ยี่สิบบาทนะ
มา
อ่าไป ไปลอยกันเลย
ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทงลอย
ไปอยู่นู้นเลย
เดี๋ยวจุดเทียนก่อน อ่ะเดี๋ยวพ่อเอาเทียนไปให้ครับ เคอาร์ไม่ต้องเคอาร์ไปรออยู่ตรงน้ำเลยครับ
มา
อันนี้ก็จุดเทียนนะคะ จุดไฟ
ไปหันไป
อ่า อธิษฐานเลยให้น้องเคอาร์เรียนเก่งๆนะครับ
สาธุ
สาธ
เอามือลงไปเสื้อเปียกแล้ว
ุสุขภาพร่างกายแข็งแรงลอยเลย
ลอยไปเลย
อ่า ลอยไปเลยนะ อ่า เดี๋ยวเราเข้าไปด้านในกันต่อนะคะ
เดี๋ยวเสื้อเปียกมา
แม่จะตามพ่อไปเลย
เดิน นี่เดินเดินทางเดินนี่
อันนี้ก็จะเป็นพอลอยเทียนนะคะ แล้วก็จะเป็นเติมน้ำมันตะเกียงนะคะ เติมน้ำมันประจำวันเกิดนะคะ ก็อันนี้เดี๋ยวเราพาเข้าไปด้านในกันนะคะ ทุกคนไปไหว้พระนะ
มานี่
อ่า เดี๋ยว พ่อโอ๊ตกับน้องเคอาร์นะ พาเข้าไปด้านในนะคะ ด้านนอกอันนี้ก่อนขึ้นไปข้างในก็จะมีช้างแบบนี้นะคะ นี่นะคะท้าวเวสสุวรรณ อ่า ขึ้นเลย อ่า แม่ขึ้นผิดทางนะทุกคน อ่า จุดคัดกรอง เข้าด้านในนะคะ เดี๋ยวเราพาไปไหว้พระกัน นี่นะคะ ในวัด ในโบสถ์ค่อนข้างที่จะเย็นนะคะ โบสถ์สวยมากเลยนะทุกคน ดูเสาแต่ละต้นนะคะ ใหญ่มาก นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูพระพุทธรูปองค์ใหญ่ในโบสถ์นะคะทุกคน หลวงพ่อโตนะคะ หลวงพ่อโตนะ โอ้ย องค์ใหญ่มากทุกคน นี่นะคะ องค์ใหญ่สวยสง่ามากเลยนะคะ องค์ใหญ่สวยสง่ามากค่ะทุกคน องค์จริงคือแบบใหญ่มากเลยนะ อันนี้แม่ถ่ายกล้องเลนส์วายนะคะ ก็นี่น้องเคอากับพ่อไหว้พระขอพรอยู่นะ อันนี้ก็เดี๋ยวเราจะพาเดินวน รอบโบสถ์ด้านในนะคะ
อันนี้เป็นพระพุทธรูปเก่านะ
อืม นี่ จะมีพระพุทธรูปเก่านะคะ อยู่ด้านหลังด้านแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะ เขาจะตั้งไว้แบบนี้นะคะ หน้าองค์ พระใหญ่นะคะ นี่นะคะ พระใหญ่ สวยสง่ามากค่ะทุกคนวัดนี้นะคะ ใครมา อยุธยานะคะ แนะนำเลยนะคะ นี่
นี่เขาจะมีการห่มผ้าหลวงพ่อโตด้วยนะครับนี่ครับ
อ่ะ จะมีห่มผ้าหลวงพ่อโตด้วยนะคะ ทุกคนเขาจะมีบันไดขึ้นไปด้านหลังนะคะนี่นะ
แต่ว่าเขาให้เจ้าหน้าที่ขึ้นนะครับ
อืม จะมีด้านหน้านะคะ เขาเขาจะมีให้เราเออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ แลกเหรอคะ แลกหรือเนี่ยผ้าที่มาห่มอะนะคะ
ประติมากรรมของไทยนะครับสมัยก่อนนะครับสวยงามมากครับ
สวยมากทุกคนเข้ามาในโบสถ์นี้คือสวยจริงๆนะคะ
อันนี้งานฝีมือล้วนๆครับมือล้วนๆนี่ครับแล้วสังเกตนี่ช่องกำแพง
เนี่ย
กำแพง
อ่า
โบสถ์ครับมีพระทุกช่องนะครับ
ช่องกำแพงโบสถ์นะคะ จะมีองค์พระพุทธรูปเล็กๆนะคะ
องค์เล็กๆนะครับทั้งหมดเลย
ทุกช่องเลยนะคะ ทุกคน เห็นไหมเอ่ย เนี่ย มีทุกช่องเลยนะคะ
นี่พระองค์นี้อันนี้เป็นพระเก่าพระพุทธรูปเก่า
อืม
อันนี้เป็นเนื้อปั้นนะ
รอบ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 ๆองค์พระใหญ่นะคะ ก็จะมีพระพุทธรูปเก่าแบบนี้นะคะ ตั้งอยู่รอบเลยนะคะ
ใช่ใช่ครับใช่ครับ เหมือนเป็น พระบริวารองค์รักษานะครับ
เนี่ยค่ะ ตรงนี้เขาก็จะเป็นป้ายประวัติย่อของวัดพนัญเชิงนะคะ นี่ อ่ะ เดี๋ยวเราจะออกกันเลยออกด้านนี้ก็ได้ค่ะ หรือจะไปออกด้านหน้า
ออกนี่ออกออกนี่ก็ได้แล้วก็วนออกไปเพราะว่า
อ่ะ เดี๋ยวเราจะออกทางนี้นะคะ เข้ามาในวัดเข้ามาในโบสถ์คือร่มเย็นมาก พอออกมาด้านหลังก็จะมีถวายสังฆทานอยู่ด้านนี้นะคะ ด้านหลังออกมานี่นะคะ ถวายสังฆทานแล้วก็ นี่นะคะ อ๋อ นี่ไงตรงนี้ไงที่ว่าด้านหลังเขาก็จะมีด้วยเหมือนกันนะคะ ที่ซื้อเอ่อและเขาเรียกอะไรอ่ะ
นี่ไม้
ที่ว่าห่มองค์พระอะนะคะ
เนี่ยไม้แท้เนี่ยเสาไม้แท้โอ้ต้นใหญ่
อ่า
เสานี่ตั้งแต่ยุคกรุงศรีพี่
ที่แรกผมคิดว่าปูนนะ
นี่แกะสลัก
เสาไม้ครับ
พอแบบ
อืม อันนี้พี่เขาบอกว่าเสาตั้งแต่
ไม้นะ
ยุคกรุงศรีนะคะ เสาจริงไม่เสาจริง เสาเก่านะคะ ไม่ได้เสาใหม่
ไม่นั่น
ก็
เอามา
ก็ไม่ไม่เผา
ไม่คงหลงเหลือแล้วแหละ
ทำนะคะ
คงไม่นั่นอ่ะ
อืม
มันคงจะสวยงามกว่านี้เยอะ
ใช่ครับ ที่แรกคิดว่าปูน
โอ้ไม้สมัยก่อนต้นอย่างนี้
นี่นะคะสวยมากทุกคน
อันนี้ไม้สักแน่เลย
ไม้สักครับ
ตรงนี้ก็จะเป็นถวายข้าวสารนะคะ
เสาพวกนี้เป็นเสาไม้สักทั้งหมด
อ่ะ
คนโอบไม่มิดอ่ะ
ดูพ่อโอ้โห
คนโอบไม่มิดนะ
โอบไม่มิดนะคะ
อันนี้
อ่ะ
อันนี้คือ
นี่นะคะ ประตู อันนี้เขา
แกะสลัก
คือประตูหรืออะไรไม่ทราบแกะสลักสวยมากเลยนะคะ เคอาร์ครับ อ่ะ งั้นเดี๋ยวสำหรับ อี พี นี้นะคะ ทุกคนเดี๋ยว แม่กวางนะคะพ่อโอ๊ตและน้องเคอาร์นะคะ ลาทุกคนไปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะสำหรับ อี พี นี้นะ เพราะว่า อ่า เดี๋ยวแม่จะมีไปทำธุระต่อด้วยนะคะ วันนี้เวลาเรามีจำกัดนะคะ เดี๋ยว อี พี หน้านะคะ แม่จะพาไปเที่ยวอีกนะ เดี๋ยวติดตามนะคะ ว่าจะพาไปไหนกันนะคะสำหรับ อี พี นี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย เคอาร์บ๊ายบายพี่ๆทุกคนก่อนครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ อ่า บ๊ายบายค่ะทุกคน